เฮานี่ต้องมา
พี่น้องครับผมพิธีกรพงษ์ได้หยังมาฝากหมู่บุ
ใจเย็นๆลูกหลานแม่ก็คือกัน มันต้องมีวิธี
คนยังมาเต็มรถแต่พี่
ใหญ่บ้านมากพี่
โอ้ย
ใหญ่บ้านมันอยู่อุดรไหม
ใหญ่มาสำเนามาอยู่เลยเตี๋ย
ค่ะ
เอ้ยเนาะค่ะเฮ็ดดีเนาะค่ะ
เฮ็ดดีเนาะค่ะบอยมาขนของซอยมาจับโทรศัพท์ถ่ายคลิป
จักแล้วเขาก็เอาคอนเทนต์ไปก่อนแล้วเนาะ
ตู้ลำโพงเอาลงมา
ปื๊ดหอดตู้ลำโพง โอ้ยเนาะเพิ่นก็เฮ็ดดีแต่ มาแม่เด็กน้อยมาซื้อซอย
เอาไม่ได้มาหนังสือ
เอาซอยกันแม่ ซอยกัน ยืนรถกัน
กูไปกินขี้ทางไหนเนาะ
สาวโรงงานเย็บผ้าใจลอยเต้ยออกมาไหม
เตยออกเลย น้ำใส่ละพี่
เอาไปซุปหู
เอาพี่ สุบหูสุบหู สุบหูสุบหู หูอยู่ใส่ละ
เอาไปออกไปหา
เทิงสีท้ายคลิปเทิงเสียนี่
แม่เลี้ยวหลา
เนาะค่ะ ใส่ละหูมัน
แม่จ๋ายายจ๋า
เออ
แก้วตากับ
โอ้ย ก็ไม่ใจขาด
คือก็เป็นตลกอีกได้หรอ
เป็นยังล่ะ
แบกตู้กันนะ
<laughs> ทีนี้แบกตู้เถอะเนาะค่ะ
แม่จ๋ายายจ๋า ลำไส้หวานจ้าแม่
พูดได้ออกโอเต แต่เราสามคลิปมือนี้ <laughs> เข้าตอนไหนเออนี่นี่นี่ อันนี้แบกเองก็ได้อยุเคยมูแบกซอยอยู่ โอ้ยตายแล้ว พงซาวนะครับ วันนี้พงซาว
อุ้ยแม่เจ้าก็ตื่นเต้นพวกตื่นเต้นให้เรื่องกันนะตุลา เจ้าอยากรู้ว่ามันงามเป็นผู้ใด ได้กล้ามาแล้วน้องคะ เบิ่งเบิ่งว่าคะสวยบ่คะสวยบ่คะ
กำลังตั้งเครื่องนะคะ พงซาวครับวันนี้
แม่จ๋ายายจ๋าบัดนี้กับบัดนี้
รับงานนอกกันมาเนี่ย
มาฮอดแล้ว แม่กับยายกับแม่ป้าไปนั่ง
ทีมเครื่องเสียง
เดี๋ยว
ซ้อมจะว่าเจียนนี่เราทีมเครื่องเสียงทางกามา
พระองค์เพคะตอนนี้เขากับเสด็จมาหอดตลาดแล้วนะเพคะ
ว่าขอโทษครับ พระเอกคือพี่น้องครับ
พระองค์เพคะตอนนี้เขาก็ได้มาหอดตลาดแล้วเพคะพระองค์ขึ้นแน่
โอรสาคำเสือ
คือ
จักรพรรดิจักรพงศ์เสด็จตกมาทุ่งตลาดไทยมาสินค้า
เนาะครับ
ส่วนพี่ชายมาเดินเล่นมาเย็นใจได้หายสวง อยู่แต่ในวังหลวง จังเมื่อไรจังสิพอเห็นหน้าผู้สาว อายก็ว่าจังสารละน้องพี่จักรพรรดิ
พี่เพกำลังหัดรับนะครับ
มันอึดอัดอยากมีเมียลูกผู้ชายก็คงหู ตามองดูแผงเสื้อผ้ามันตำตาจนขาอ่อน
มาเป็นตาอ่อนซ้อนจักกะพงยิ้มเปยเปยสนใจแล้วอยู่บ่เป็น เฮาต้องไปแวะเล่น ถามเบิ่งราคา แม่ค้าอยู่เรียงราย ฮู้ผู้ชายบ่รอสา ไปแม่นม ไปถามมันกันแม่นม
มาเด้อค่ะ เสื้อผ้าเด้อค่ะ เสื้อผ้าเด้อค่ะ
พระองค์เพคะ เฮามาตลาดมื้อนี้ เฮาปลอมตัวเป็นสามัญชนคนธรรมดา การเว้าการจาเฮาอย่าเป็นคำราชาศัพท์ เอาจังซี่ เดี๋ยวแม่นมสิเข้าไปถามแม่ค้าก่อน พระองค์ถ่าอยู่นี่นะเพคะ
โอเค
ไป
โอ้ย กูตื่นเบิดอีห่า
จะไม่ใจลอยเนาะ
อีหยังเนาะคะ
อันขายของบ่จ้า
ค่ะ ขายของค่ะ บ่แม่นขายหีหรอกค่ะ
อ้าว
อันขายหีก็บ่มีผู้ใดซื้อหรอกค่ะ เป็นจังซี่
บ่ได้สิบอกกัน
อันขายอีหยังแม่ค้า คือมันอยู่ไม่ไหวดีแท้
เบิดไป เบิดไปอุปกรณ์ คือหลายอย่างหลายแนวแท้
เหลือแค่ไมค์
นี่ หนูเอาไมค์หนูมาใช้ด้วยได้ไหม
ได้ เอาไมค์มาใส่ได้เลย
ใช่ไหม ใช่ เออ มาใช้ด้วยกัน
ฉันเอาตักน้ำกินแล้วมากินอะไรค่ะ
แม่ค้านี่ โอ้โห นี่มันน่ะเป็นแม่ค้า
ซ้อมลำจะสิแล้วแล้ว ทีมเครื่องเสียงทางกามานะครับ
เอาก็บอกว่าอีโง่นี่เธอไม่เป็นแม่ค้า
อย่ามาพูดแบบนี้นะ ดูตัวเองที่ใส่เสื้อผ้าขาดๆ
ทีมเครื่องเสียงมาเองนะครับวันนี้
หนูคะ นี่แหละ มึงไม่เคยเห็นเหรอ เศรษฐีน่ะ ผ้าขี้ริ้วห่อทองน่ะ
อะไรนะ
ผ้าขี้ริ้วห่อทอง
อ๋อ ที่ห่อทอง
ผ้าขี้ริ้ว
โอ้ย อีบ้านนอกคอตื่นใส่มือตูนเลย
โอ้ย แม่ค้าบ้านไหนใส่บ้านสันดานมา
นี่
เอาดีๆ
มันจะมาตอกอีก ได้อีก อีหีฝังมุก
เสียใจ มึงเบิ่งดีๆ อันนี้มันบ่แม่นมุก
อีหยัง
มึงบ่ฮู้จักแตกติ
อีหยังก็คะ แตก แตกก็คะติ โอ้ย แตกก็เป็นแตกกระบอกละค่ะ จังซี่นะคะ
เสียใจค่ะ มันก็อยู่งานขากูคือเก่านี่แหละค่ะ
ป้าที่มาเก่งแต่สู
เก่งอยู่แล้ว
ลา มึงซื้อหยังเนี่ย แก้วตาลา มาซอยแม่ป้าดูนี่ มันยี่วนวันผู้ให้นี่มันด่าป้าดูนี่ล่ะ
เอาคือเรียกหมาพัดปัด
คือเห็นคือแต่พี่
ว่าหลานนี่
เจ้าของทีมเครื่องเสียงตัวนี้
ไปบอกไปจากที่พี่น้องเด้อ
บ้านได้เปิดพี่
แหมแหมแหม
นี่ยังค่ะ คือว่าแหมแหมแหม
นี่
เสียบปลั๊กไป
มาซื้อของร้านแก้วตานี่เหรอ
นี่แหละค่ะลูกค้า
เออ หาดิ หาดิ
เจ้าเป็นมาเบิ่งสภาพเจ้าของคักเนาะ
เอาคือว่าจังซั่น
รอรอ เอาบัตรเปิดสิครับ รอรอ รอรอ รอรอ
ฮู้จักบ่คำสุภาษิตน่ะ
ดังแล้ว ดังแล้ว
ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงา
พระองค์
เช็คในเช็คใน
โลกทดสอบ
เอออุ้ย เสียงไงเสียงไง เสียงไงอันนั้นไงปะ อุ้ย
อีหยังก็คือเป็นจนตัว อีหยังมาใจก็ล่ะ
คือได้ล่ะพี่ คือได้ล่ะคือได้ล่ะ
คือว่าเอาเงินที่มาซื้อเสื้อผ้าไปดูดไขมันออกแน่
เออได้แล้วได้แล้ว พอดีเขาก็ไม่มาเสียบอันนี้
เอาไม่มาเสียบเลยมีหลายที่
ร้านว่ามึงวันคุย วันที่แม่งบอกมึง งานเลย
เนาะครับ เฮ้ยเฮ็ดดีเนาะ มาแลกกับตั้งมาล่ำอันไล่สดปะเนี่ย
2 3 4 5ใส่ได้อีก6ตัว
อาดโอ้หกตัวปื๊ดขึ้นเลิศแท้คะ
นี่บอกนี่บอก
นี่
บ้านาผู้สิมาซื้อของร้านแก้วตานี่เหรอ
มันมาดีดี
หนาคือย่านดีแท้ เป็นหยังจัง เมื่อเอาเงินที่มาซื้อเสื้อผ้าร้านแก้วตานี่ ไป ฉีดโบท็อกซ์แน่
มันมาพระองค์นายเที่ยวเตะเตะไหมคะ
บอกแล้ว
เออคือแล้วคือแล้ว
โอ้ยเนาะ สิมาหัวแข็งอยู่เนาะ แก้วตาว่า เก็บเงินที่มาซื้อของร้านแก้วตานี่ ไปเฮ็ดอย่างอื่นมันสิดีกว่านะคะเนาะ
พระองค์มันมาจังสี่มันแม่นบ่คะเขาสิซื้อของมาว่าเดี๋ยวนี้ มันคือบอกของวันแท้เบิดไป
แก้วตาว่าคันสิมาซื้อของร้านแก้วตานี่ อาจจะยังนะ
อุ้ยยังนะมันแปลว่า
คือสิ่งที่น้องที่เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองเจรจาดู
ร้านเข้มข้นครับพี่น้องเอ้ยเนาะเราติดตาม
เป็นยังไงเนาะ